ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง ตั้งจังหวัดบึงกาฬ ประวัติและกฎหมายที่ใช้ตั้งจังหวัด สาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้จัดตั้งจังหวัดบึงกาฬ เนื่องจากจังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่มีท้องที่ติดชายแดนและมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแนวยาว ทำให้การติดต่อระหว่างอำเภอที่ห่างไกลและจังหวัด เป็นไปด้วยความยากลำบากและใช้ระยะเวลาในการเดินทางมากเกินควร ดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการจัดระเบียบการปกครอง การรักษาความมั่นคงและการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในท้องที่ สมควรแยกอำเภอบึงกาฬ อำเภอเซกา อำเภอโซ่พิสัย อำเภอบุ่งคล้า อำเภอบึงโขงหลง อำเภอปากคาด อำเภอพรเจริญ และอำเภอศรีวิไล จังหวัดหนองคาย ออกจากการปกครองของจังหวัดหนองคาย รวมตั้งขึ้นเป็นจังหวัดบึงกาฬ จึงจำเป็นต้องตั้งจังหวัดบึงกาฬ แยกออกจากจังหวัดหนองคาย อาณาเขต บึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีเขตพื้นที่ติดต่อกับประเทศลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นแนวพรมแดน ทิศเหนือติดต่อกับแขวงบริคำไซ ประเทศลาว ทิศตะวันออกติดกับแขวงบริคำไซ ประเทศลาว และจังหวัดนครพนม ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดสกลนคร ทิศตะวันตกติดต่อกับแขวงบริคำไซ ประเทศลาว และจังหวัดหนองคาย สภาพภูมิประเทศ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่มีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ แวดล้อมไปด้วยภูเขาและน้ำตกที่สวยงาม เช่น น้ำตกเจ็ดสี น้ำตกตากชะแนน ที่อยู่ภายในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัว พื้นที่ส่วนใหญ่ในจังหวัดเป็นที่ราบลุ่ม สภาพอากาศ ภูมิอากาศที่จังหวัดบึงกาฬค่อนข้างดี เพราะได้อิทธิพลจากแม่น้ำโขง ทำให้อากาศไม่ร้อนมากในช่วงฤดูร้อน ในฤดูหนาวอากาศดี เหมาะแก่การท่องเที่ยวและพักผ่อน โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญจังหวัดบึงกาฬมักจะมีนักท่องเที่ยวมาจองห้องพักต่อเนื่อง ประวัติศาสตร์ บึงกาฬเดิมเป็นอำเภอชัยบุรี ในเขตการปกครองของจังหวัดนครพนม ซึ่งมีที่ว่าการอำเภอตั้งอยู่ที่บริเวณปากน้ำสงคราม ก่อนที่ภายหลังจะย้ายที่ว่าการอำเภอไปที่บ้านบึงกาฬ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยขึ้นกับเมืองโพนพิสัยมาแต่เดิม ชัยบุรีเดิมชื่อเมืองชัยสุดอุตมบุรี อยู่ในเขตการปกครองของเมืองเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของไทยในสมัยนั้นตามแผนศิลาจารึก ที่วัดไตรภูมินั้น ประวัติของเมืองชัยบุรี ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด หัวหน้าชาวไทยย้อชื่อท้าวหม้อและนางสุนันทา ได้พาบุตรและบ่าวไพร่ อพยพโยกย้ายผู้คนพลเมืองจากเมืองหงสา ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตอนเหนือเมืองหลวงพระบาง อพยพลงมาตามแม่น้ำโขงลงมาตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณปากน้ำสงคราม ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้รวบรวมผู้คนมาสร้างเมืองใหม่ขึ้นและตั้งชื่อว่า เมืองชัยสุด อุตมบุรี ขึ้นตรงต่อเมืองเวียงจันทร์ เจ้าผู้ครองนครเวียงจันทร์ได้ตั้งให้ท้าวหม้อเป็นพระยาหงสาวดีและ ท้าวเล็กน้องชายท้าวหม้อเป็นอุปราชวังหน้า ท้าวหม้อมีบุตรชายคนโตชื่อท้าวโสม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้สร้างวัดศรีสุนันทามหาอาราม ต่อมาเรียกว่าวัดไตรภูมิ ซึ่งได้พบแผ่นศิลาจารึกในวัดนี้แปลออกมาได้ความว่า พระศาสนาพุทธเจ้าล่วงลับไปแล้ว สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด พรรษา พระเจ้าหงสาวดีทั้งสองพี่น้องได้มาตั้งเมืองใหม่ในที่นี้ให้ชื่อว่า เมืองชัยสุดอุตมบุรี ในปีจอ ตรงกับปีกาบเล็ดในเดือนสี่แรมสิบเอ็ดค่ำวันอังคาร ภายนอกมีอาญาเจ้าวังหน้าเสนาอำมาตย์สิบร้อยน้อยใหญ่ ภายในมีเจ้าครูพุทธาและเจ้าชาดวงแก้วเจ้าชาบาเจ้าศรีธรรมา เจ้าสมเด็จพุทธาและพระสงฆ์สามเณรทุกพระองค์ พร้อมกันมักใคร่ตั้งใจไว้ยังพุทธศาสนา จึงให้นามวัดนี้ว่าวัดศรีสุนันทามหาอาราม ตามพุทธบัญญัติสมเด็จพระองค์เจ้าซึ่งมีจิตใจไว้ในพุทธศาสนา สำเร็จในปีกฎสีเดือนห้าเป็นวันจันทร์ เมืองฮวงมด ขอให้ได้ตามคำมักคำปรารถนาแห่งปวงข้าทั้งหลายเทิน ชื่อเดิมตามศิลาจารึกว่าเมืองชัยสุดอุตมบุรี นั้นหมายถึงเมืองที่มีชัยชนะและอุดมสมบูรณ์ ที่ได้ชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่าในสมัยที่ตั้งเมืองนั้นมีการทำสงครามระหว่างกรุงเทพ เมืองเวียงจันทร์ ยวนอยู่บ่อยๆสำหรับเรื่องความอุดมสมบูรณ์นั้นเล่ากันว่าชัยบุรีเป็นเมืองที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวอย่างอุดมสมบูรณ์เพราะตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงและแม่น้ำสงคราม จึงจับปลาได้อย่างสะดวกและสมัยเมื่อ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมา ปลาในแม่น้ำโขงแม่น้ำสงครามมีมาก ขนาดที่เพียงแต่พายเรือเลียบไปตามริมฝั่งแม่น้ำในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป โดยพายไปเบาๆ พอไปถึงจุดใดจุดหนึ่งแล้ว ก็กระทืบเรือหรือขย่มเรือให้มีเสียงดัง ก็มีปลา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นปลาสร้อย ตกใจแล้วกระโดดเข้าไปในเรือเองเป็นจำนวนมาก ทำอย่างนี้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ก็ได้ปลาเหลือกินเหลือใช้ แจกญาติพี่น้อง แต่ภายหลังมาเปลี่ยนเป็นชัยบุรี นั่นก็เพราะ คำว่าค่านิยมในเรื่องภาษาหรือการใช้ภาษาในท้องถิ่นนั้น ไม่ชอบพูดคำยาวๆเช่น เมืองชัยสุดอุตมบุรี ก็ใช้เพียงคำว่าหัวกับท้าย ส่วนกลางตัด ดังนั้นจึงเหลือเพียงชัยบุรีเท่านั้น เพราะเรียกง่ายและจำง่าย ตำนานเล่าขานว่าชัยบุรีไม่ได้เป็นเมืองของผู้ไทยโดยแท้ แต่มีตำนานสอดคล้องกับชาวผู้ไทย ชัยบุรีเดิมเป็นเมืองปากน้ำศรีสงคราม ตามพงศาวดารรัชกาลที่สาม พิมพ์เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า เล่มสอง หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ว่าได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกขึ้นเป็นเมืองในสมัยรัชกาลที่สาม การยกขึ้นเป็นเมืองคราวนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเล่าว่ามีเรื่องประหลาดที่หม่อมฉันไปทราบความในท้องถิ่นว่า ดั้งเดิมราษฎรเมืองท่าอุเทนกับเมืองชัยบุรี ซึ่งอยู่ในแนวลำน้ำโขงติดต่อกันอพยพหนีไปอยู่ทางฝั่งซ้ายใกล้แดนยวน พวกชาวเมืองชัยบุรีกลับมาก่อนเห็นว่าที่นาเมืองท่าอุเทนดีจึงพากันไปตั้งอยู่ที่เมืองท่าอุเทน เมื่อชาวเมืองท่าอุเทนกลับมาพบเห็นว่าบ้านเดิมของตนกลับเป็นของคนอื่นแล้ว จึงพากันไปตั้งอยู่เมืองชัยบุรี ราษฎรก็ไขว้เมืองกันมาตั้งแต่นั้น ตามหนังสือฝั่งขวาแม่น้ำโขงกล่าวว่า ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกบ้านปากน้ำสงครามขึ้นเป็นเมืองชัยบุรีเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่สามเกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ท้าวหม้อกลัวภัย จึงอพยพพาครอบครัวบ่าวไพร่หนีไปเมืองปุงลิง เมืองชัยสุดอุตมบุรีจึงเป็นเมืองร้าง เจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนีเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งพระยาราชสุภาวดีสิงห์แม่ทัพไทยยกทัพมาปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ครั้งที่สองได้จัดราชการหัวเมืองภาคอีสานด้วยโดยสั่งให้พระยาวิชิตสงครามตั้งทัพอยู่ที่เมืองนครพนม ให้ราชวงศ์แสนจากเมืองเขมราชเป็นนายด่านตั้งกองรักษาปากน้ำสงคราม คุมไพร่พลไปตั้งอยู่เมืองชัยสุดอุตมบุรี ซึ่งเป็นเมืองร้าง โดยมีท้าวชัย กรรมการเมืองยโสธร ท้าวชัยบุตรอุปหาสเมืองอุบลราชธานี ท้าวขัตติยะ กรรมการเมืองอุบลราชธานี พาไพร่พลเมืองยโสธรและเมืองอุบลราชธานีมาเป็นกำลังรักษาด่านด้วย เมื่อปราบขบฏจนราบคาบแล้ว ต่อมาเจ้าพระยาบดินทร์เดชาจึงได้ทูลขอรัชกาลที่สาม ปูนบำเหน็จได้มีท้องตราราชสีห์แต่งตั้งให้ราชวงศ์แสนเป็นพระยาชัยราชวงศา ปกครองเมืองชัยบุรี เมืองชัยสุดอุตมบุรี ซึ่งเป็นต้นตระกูลเสนจันทิชัยในปัจจุบัน เมื่อปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์จบลงแล้ว พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก พระยามหาอำมาตยาธิบดี ป้อม อมาตยกุล เป็นแม่ทัพตั้งอยู่ณเมืองนครพนมอีกครั้งหนึ่ง ได้ไปกวาดต้อนผู้คนทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ตามแนวบริเวณใกล้กับแดนยวน อันมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่น ผู้ไทย ข่า โซ่ กะเลิง แสก ย้อ และโย้ย ให้เข้ามาตั้งถิ่นฐานทางฝั่งขวาแม่น้ำโขง เพื่อไม่ให้เป็นกำลังแก่เจ้าอนุวงศ์ และยวน และได้เกลี้ยกล่อมชาวเมืองปุงเลง ซึ่งเป็นชาวไทยย้อให้กลับมาด้วย โดยมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านท่าอุเทนร้าง ริมฝั่งขวาแม่น้ำโขง เป็นที่ตั้งเมืองใหม่ ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่สาม มีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้ท้าวพระปทุม เจ้าเมืองปุงเลง เป็นพระศรีวรราช เจ้าเมืองท่าอุเทน คนแรก ต้นตระกูลกิตติศรีวรพันธ์ ในปัจจุบัน เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ โดยมีพระมหาสงครามเป็นแม่ทัพ ได้เกณฑ์กองทัพจากเมืองท่าอุเทน เมืองชัยบุรี เมืองสกลนคร เมืองแสน รวมกำลังพล สามพันสามร้อย คน ซึ่งพอจะสันนิษฐานได้ว่า เมืองชัยบุรีได้ตั้งเป็นเมืองอย่างมั่นคงแล้ว จากสารตราเจ้าพระยาจักรีสมัยรัชกาลที่สาม พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ได้กล่าวถึงเมืองชัยบุรีว่า อหนึ่ง หลวงศรีโยธา หมื่นพิรมรักษา ข้าหลวง หลวงประสิทธิ์สงคราม กองนอกเมืองนครราชสีมา พระสุนทรราชวงศา พระยาชัยสุนทรเมืองกาฬสินธุ์ บอกไว้แต่ก่อนว่าครอบครัวเมืองคำเกิด บ้านนาอาว นาซอง ชายหญิงใหญ่น้อยสองร้อยคน ได้ข้ามมาทางเมืองชัยบุรี เจ้าเมืองกรมการเมืองชัยบุรีว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวเวียงจันทร์ อุปหาสราชวงศ์เมืองคำเกิดคำม่วนว่าเป็นครอบครัวเมืองคำเกิดเมืองคำม่วน เวียงจันทร์ชักออกไป ครั้นเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์แตกไปอยู่เมืองมหาชัย เจ้าอนุเวียงจันทร์มอบครอบครัวนี้ให้เมืองคำเกิดคำม่วนตามเดิม เจ้าเมืองชัยบุรีก็ส่งครอบครัวคืนให้ไปหกสิบเจ็ดคน ชักเอาไว้ที่เมืองชัยบุรีหนึ่งร้อยสามสิบสามคน ครอบครัวเมืองคำเกิดคำม่วนข้ามมาทางเมืองท่าอุเทนชายหญิงผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบสามคน พระศรีวรราชเจ้าเมืองท่าอุเทนชักเอาไว้สามสิบคนและส่งไปอยู่ที่บ้านแซงกระดานหนึ่งร้อยยี่สิบสามคน นั้นพระสุนทรราชวงศากับพระชัยวงศาเจ้าเมืองชัยบุรีราชบุตรเมืองท่าอุเทนเจ้าเมืองท้าวเพี้ยเมืองคำเกิดเมืองคำม่วนลงไปพร้อมณกรุงเทพมหานคร ก็ได้ว่ากล่าวด้วยครัวรายเมือง รายงานเมืองคำเกิดคำม่วน ซึ่งสมัครใจเจ้าเมืองราชบุตรท้าวเพี้ยเมืองคำเกิดเมืองคำม่วน ก็ยอมให้ครอบครัวอยู่ตามใจสมัครนั้น ครอบครัวฟากตะวันออกเข้าสวามิภักดิ์ว่า พากันข้ามมาแต่โดยดีมีตราขึ้นมาแต่ก่อนว่าครัวจะสมัครใจอยู่เมืองไหน ก็ให้อยู่ตามใจสมัครที่แจ้งอยู่ในท้องตราแต่ก่อนแล้วนั้น และครัวเมืองคำเกิดเมืองคำม่วนซึ่งสมัครใจอยู่เมืองชัยบุรีหนึ่งร้อยสามสิบสามคน สมัครใจอยู่เมืองท่าอุเทนสามสิบคน เจ้าเพี้ยเมืองคำเกิดเมืองคำม่วนก็ยอมให้ครัวอยู่ตามใจสมัครชอบอยู่แล้ว นายถวิลเกษรราชสันนิษฐานว่า จากหลักฐานก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าเจ้าเมืองชัยบุรีนั้นมีบรรดาศักดิ์เป็นพระชัยวงศาแต่ไม่ปรากฏชื่อตัว สำหรับอุปหาสราชวงศ์และราชบุตรก็ค้นหาไม่พบว่ามีชื่อว่าอย่างไรบ้าง พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มีประกาศพระบรมราชโองการลงวันที่ หก เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปรับปรุงเขตอำเภอสำหรับการปกครองในมณฑลอุดร ได้กล่าวถึงอำเภอชัยบุรีท้องที่อำเภอโพนพิสัยนั้น ตามลำน้ำของโขงไปทางใต้ราว สี่พัน เส้น กลุ่มการอำเภอโพนพิสัยดูงานไม่ทั่วถึงและอำเภอชัยบุรีก็ตั้งอยู่ บัดนี้ก็ใกล้อำเภอท่าอุเทนเกินไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดท้องที่อำเภอโพนพิสัยตอนใต้ครอบคลุมพื้นที่ของบ้านบึงกาฬหรืออำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬในปัจจุบัน ไปรวมกับท้องที่อำเภอชัยบุรีและให้ย้ายที่ว่าการอำเภอชัยบุรีมาตั้งที่บ้านบึงกาฬ จรดริมแม่น้ำโขงซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าแม่น้ำของ ฝั่งตรงข้ามเมืองบริคัน แขวงเวียงจันทร์เพราะเป็นศูนย์กลางเหมาะแก่การปกครองท้องที่อำเภอและอำเภอชัยบุรีก็ยังคงขึ้นเมืองนครพนมตามเดิม ครั้นปีต่อมา พอศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีประกาศพระบรมราชโองการเรื่อง โอนอำเภอชัยบุรีไปขึ้นจังหวัดหนองคายลงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีความว่าทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า อำเภอชัยบุรีซึ่งเป็นอำเภอขึ้นจังหวัดนครพนมเวลานี้ มีท้องที่และระยะทางห่างจากจังหวัดนครพนมมาก เป็นการลำบากแก่ราษฎรที่อยู่ในแขวงอำเภอชัยบุรี ผู้มีกิจสุขทุกข์จะมายังจังหวัดนครพนมและ ทั้งไม่เหมาะแก่การปกครองจึงทรงพระราชดำริว่าสมควรจะโอนอำเภอชัยบุรี มาขึ้นจังหวัดหนองคาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โอนอำเภอชัยบุรีมาขึ้นจังหวัดหนองคายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งตามความในเนื้อหาของพระบรมราชโองการแสดงให้เห็นและเข้าใจว่าหมายถึงการโอนเมืองชัยบุรีที่ตั้ง ที่ว่าการอยู่ที่บ้านบึงกาฬจนกระทั่งมีการไปขึ้นกับจังหวัดหนองคายแล้วต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอบึงกาฬจอผู้หญิงจอจานนอหนูการัน ขึ้นกับจังหวัดหนองคาย ส่วนบ้านปากน้ำสงครามที่เป็นเมืองชัยบุรีเดิมนั้น ก็ยังคงมีชื่ออยู่ มิได้โอนไปขึ้นกับจังหวัดหนองคายแต่อย่างใดยังคงมีฐานะเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนมอยู่เหมือนเดิม ดังปรากฏหลักฐานในประกาศเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยที่รับพระราชโองการให้เรียกชื่ออำเภอทั่วราชอาณาจักรลงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีความว่า อำเภอชัยบุรีในจังหวัดนครพนม นั้นคงให้เรียกว่า อำเภอชัยบุรีตามเดิม ซึ่งเวลาต่อมาได้ถูกยุบลงให้เป็นตำบลชัยบุรีขึ้นอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยท่านหนึ่งเดินทางมาตรวจราชการที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดหนองคาย พบว่าหมู่บ้านบึงกาฬ มีหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่งกว้างประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตรยาวประมาณ สามพัน เมตร มีน้ำขังตลอดปีชาวบ้านได้อาศัยน้ำในบึงแห่งนี้บริโภคและใช้สอย ชาวบ้านเรียกบึงกาฬยอผู้หญิงจอจานนอหนูกรันเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปจึงได้พิจารณาและจัดทำรายงานไปยังกระทรวงมหาดไทย ขอเปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอชัยบุรีเป็นอำเภอบึงกาฬตั้งแต่นั้นมา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทางราชการได้พิจารณาเห็นว่าบึงกาฬยอผู้หญิงจอจานนอหนูกรัน ซึ่งแปลว่าน้ำสีทองนั้นไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงเพราะน้ำเป็นสีคล้ำค่อนข้างดำ จึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่ให้สอดคล้องกับความหมายและความเป็นจริงของน้ำในบึงว่าบึงกาฬ รอจุฬา ทางการจึงได้เปลี่ยนชื่ออำเภอบึงกาฬเป็นอำเภอบึงกาฬรอจุฬาเพื่อความสะดวกและเข้าใจง่ายนายอำเภอคนแรกคือรองอมาตย์โทพระบริบาลสุภกิจ คำสายสิริขันธ์ ต่อมาได้แยกอำเภอเซกาอำเภอพรเจริญอำเภอศรีวิไลและอำเภอบุงคล้าออกจากอำเภอบึงกาฬตามลำดับ การตั้งจังหวัดนั้นต้องออกกฎหมายตราเป็นพระราชบัญญัติ ตอนนี้ไปจะอ่านพระราชบัญญัติฉบับเต็มให้ท่านผู้สนใจศึกษาได้รับฟังกันครับ พระราชบัญญัติตั้งจังหวัดบึงกาฬ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ภูมิพลอดุลยเดช ปร.ให้ไว้ณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่ หกสิบหก ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรตั้งจังหวัดบึงกาฬ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภาดังต่อไปนี้มาตราหนึ่งพระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติตั้งจังหวัดบึงกาฬ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตราสองพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตราสามให้แยกอำเภอบึงกาฬ อำเภอเซกา อำเภอโซ่พิสัย อำเภอบุ่งคล้า อำเภอบึงโขงหลง อำเภอปากคาด อำเภอพรเจริญ อำเภอศรีวิไล ออกจากการปกครองของจังหวัดหนองคาย รวมตั้งขึ้นเป็นจังหวัดบึงกาฬ และมีเขตท้องที่ตามที่อำเภอดังกล่าวมีอยู่ในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ มาตราสี่ ให้เปลี่ยนชื่ออำเภอบึงกาฬเป็นอำเภอเมืองบึงกาฬ มาตราห้า ให้โอนบรรดากิจการทรัพย์สิน หนี้สิทธิ์และงบประมาณของจังหวัดหนองคาย ส่วนที่เกี่ยวกับอำเภอตามมาตราสามไปเป็นของจังหวัดบึงกาฬ มาตราหก ให้จัดตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬขึ้น โดยให้มีเขตตามเขตจังหวัดบึงกาฬ มาตรา เจ็ด ให้โอนบรรดากิจการทรัพย์สิน หนี้ สิทธิ์ งบประมาณรายจ่ายประจำปี และงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ในส่วนที่เกี่ยวกับอำเภอ ตามมาตรา สาม ไปเป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ มาตรา แปด ให้บรรดาข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ และคำสั่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ซึ่งใช้บังคับอยู่ในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ เป็นข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ระเบียบ ข้อบังคับ ประกาศ และคำสั่งขององค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ จนกว่าจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง มาตรา เก้า การปฏิบัติงานเกี่ยวกับการภาษีอากร การทะเบียน และการอื่นๆ ซึ่งปฏิบัติอยู่ในอำเภอตามมาตรา สาม ให้ดำเนินการเช่นเดิมไปพลางก่อน จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง ส่วนรายได้ที่เก็บได้จากอำเภอตามมาตรา สาม ตั้งแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ให้จัดส่งทางจังหวัดบึงกาฬ มาตรา สิบ เพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้า วงเล็บหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ให้ถือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งได้รับเลือกตั้งจากเขตเลือกตั้งที่สอง จังหวัดหนองคาย ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งจากจังหวัดบึงกาฬ และให้ถือว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งได้รับเลือกตั้งจากเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง จังหวัดหนองคาย ก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งจากจังหวัดหนองคาย มาตรา สิบเอ็ด ให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ในเขตเลือกตั้งของอำเภอตามมาตรา สาม ซึ่งดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ และให้วาระการดำรงตำแหน่งสิ้นสุดลงตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ในระหว่างที่ยังไม่มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬจนครบจำนวนตามวรรคสาม ให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย และสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ ประกอบด้วยสมาชิกเท่าที่มีอยู่ตามวรรคหนึ่ง และให้สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย หรือสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬที่ยังไม่มีประธานและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลือกประธานและรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้น ทำหน้าที่ชั่วคราวไปพลางก่อน ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬให้ครบตามจำนวนที่พึงมีตามกฎหมายว่าด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ เว้นแต่อายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายจะเหลืออยู่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และให้วาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งสองแห่งที่ได้รับเลือกตั้งดังกล่าว สิ้นสุดลงตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬตามวรรคสามให้ถือเขตอำเภอเป็นเขตเลือกตั้งไปจนกว่าวาระการดำรงตำแหน่งของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิ้นสุดลงตามอายุของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย หรือมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งใดแห่งหนึ่งและให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งผู้สมัครได้เท่าจำนวนที่ยังขาดอยู่ในเขตอำเภอนั้น ทั้งนี้การดำเนินการเลือกตั้งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนด มาตรา สิบสอง ให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬตามกฎหมายว่าด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ในระหว่างที่ยังไม่มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬตามวรรคหนึ่ง ให้ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายทำหน้าที่ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬเพื่อดำเนินการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬให้ครบ และปฏิบัติการอื่นใดเท่าที่จำเป็นไปพลางก่อนจนถึงวันประกาศผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬตามวรรคหนึ่ง มาตรา สิบสาม ในระหว่างที่จังหวัดบึงกาฬยังไม่มีกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะกรรมการพนักงานเทศบาลและคณะกรรมการพนักงานส่วนจังหวัด ให้คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะกรรมการพนักงานเทศบาลและคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลของจังหวัดหนองคายทำหน้าที่คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะกรรมการพนักงานเทศบาลและคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลของจังหวัดบึงกาฬไปพลางก่อน ให้ถือว่าบรรดาหลักเกณฑ์เงื่อนไขระเบียบและมติที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น ของคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะกรรมการพนักงานเทศบาลและคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลของจังหวัดหนองคาย ซึ่งใช้บังคับอยู่ในวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไข ระเบียบและมติที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นของคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด คณะกรรมการพนักงานเทศบาลและคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบล ของจังหวัดบึงกาฬจนกว่าจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง มาตรา สิบสี่ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี